มาฮอดกะ คือจั่งลม
จัดให้เลยเนาะ <laughs> ล่มซาเด้
<laughs> จ้ะ แม่นจ้ะ
เด้เนาะ
มาเด้อพี่น้องบ่ได้อู้บ่ได้กินก้อยโดนแล้วเดะนี่ ในช่อง
อืมแซ่บอร่อยมาก มาเด้อค่ะไอ้บ้าวแดงเด้อกินแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel มื้อนี้มากับพี่สาวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะตามมี่หิวข้าวค่ะ
หิวแล้วบ่พี่ตั้ม
<laughs> หิวแล้ว
<laughs> เอ้ามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆด้วยค่ะบ่ได้กินก้อยโดนแฮงในช่อง มื้อนี้เห็นพี่ตั้มก็เลยต้องจัดเมนูที่แบบจวดๆนะกับพี่สาว
แมนค่ะ จวดจวด แซ่บๆเนาะ
แม่นก้อยขมอ่ำลำผักแก้มกะหลายอย่างพี่น้องผักเม็กผักแพรวแล้วก็
บักหลายหนึ่ง เอานี่แนวมักเธอนี่หมวย
พุ่น มะระขี้นกก็มีเอ้า
มาจัดเลย
มาจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้องของพี่ตั้ม
มากินลาบทางอุบลเด้มื้อนี้
แม่น มาฮอดกะ คือจั่งลม
จัดให้เลยเนาะ <laughs> ล่มซาเด้มาเด้อค่ะไอ้บ้าวแดงเด้อกินแล้วเด้อจ้ากราบขอโทษขออภัยบ่บ่กินดิบนำเด้อเนาะ
<laughs> จ้ะ แม่นจ้ะ มาเด้อพี่น้องบ่ได้อู้บ่ได้กินก้อยโดนแล้วเดะนี่
อืม
ในช่อง
อืมแซ่บอร่อยมาก
หืม
อะไรใช่ปะ
อร่อยมากแซ่บคือเก่า
แต่ก่อนพ่อพี่อะมักเฮ็ดแบบนี้ให้กิน ตอนนี้ไงได้นี่แหละพอคำแบบอืมมันเข้ากันนะ
เนาะ หืมถึงบ่พี่น้อง
ถึงถึง
แซ่บพี่น้องมากินข้าวอุบลได้มื้อนี้
ไม่ได้บ้านยาบ่
บ่แล้วบ้านอาม่า <laughs> อืมอืม
อืมนี่ผักนี่
กัดหินบ่
ผักหิน
กัดหิน
กอดหิน
วาซาบิอีสาน
อุ้ยแสบแห้ง
อร่อยเนาะ
อืม
มีหอดผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่นอยู่บ่แสบแห้ง
อร่อยเนาะ
อืม
มีหอดผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่นอยู่บ่
แม่นไม่รู้ว่ามันเข้าไหมต้องกินนะลองเบิ่ง
อันนี้ผักอะไรอ่ะหมวย
อืม
หืม
เหมือนยอดไอ้
หืมหืมอุ้ยมันได้อยู่นะ
จั่งใด หอมบ่
อ่ะลองชิมดู
กลิ่นเหมือนผักชีไหมหรือว่าบ่แม่น
ไม่เหมือน เหมือน เหมือนผักเอาลองชิมดู อธิบายไม่ถูก ผักหยัง
หอมหอมพี่น้องมัน จะบอกว่าคืออิหยังเนาะกลิ่นเหมือนอยู่เอาให้พูดตรงๆเหมือนยูคาลิปตัสบ่
อืมคล้ายๆเย็นๆเนาะ
บอกบ่ถูก อืมอืม
แต่ไม่ใช่ใบสาบเสือนะ
แต่ว่ามีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เนาะ
อืม
แซ่บพี่น้อง
อืมมันสิออกคือจั่งผักเม็กนี่แหละคล้ายๆอยู่ผักเม็กนี่มากินกับลาบ
อันมีกะทิกับเข้ากันได้พี่ตั้มผักเม็กน่ะ
แม่นผักเม็กอืม
เนาะขออนุญาตข้ามฝั่ง
อืมเอา
ผักแพรว <laughs> ลมพี่น้อง
อือฮึ
ฮ้อนคักเนาะฮ้อนหลายบัดนี้
อืม
ทรงคือสิลมแบบว่า
ฝนตกอ่ะ
แม่นต้มอึ่ง
อืมบ่ได้กินต้มอึ่งอะเนาะ
เนาะ
ทางไหนฝนตกกระตกบึงเลยเด้อจ้า
<laughs> ว่าซั่นก็เอามาส่งแหน่เด้อพี่น้อง เอามาขายให้นะ อืม อร่อยมาก
อืมมาขี้นกเนาะ
ลูกโดด
อ่ะ อันนี้
อืมขอบคุณครับ
คนละโคง
อ่อนๆเลยจ้ะ
แม่นค่ะ อืม เห็นไหมคะ อืม ถ้าผู้ใดหัวผักยังบอกเลยนะคะเนี่ย
สม แม่น คล้ายๆไอ้ บอกบ่ถูกเนาะ มันหอมคือยูคาลิปตัสนะ
อืม ไม่รู้ว่าผักอะไร เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยเนี่ย อืม
อืม สมใจอยาก
ไม่กินเดินนะ
แม่น คือมันกินดู๋แล้วช่วงหนึ่งแบบ
ก็บ่ได้กินยาวมา
รู้สึกว่ามันอันนี้ มัน มันไม่อยากกินอะนะ
อืมอืม
เคยเป็นบ่พี่น้องแบบว่า คือมันกินบ่อยจนแบบว่า
เหมือนส้มตำน่ะ
<laughs> บ่อยากกิน อืม
ช่วงนึงแบบโอ้คือขานกินตำคงแหละ
แม่นบ่
อืม อันเนี้ยซื้อมาบ่ได้เฮ็ดเองเลยมื้อนี้
แซ่บๆ ขมอ่ำลำ
ขม
กระเทียม
เข้ากันคักกับพวก อั่น ลาบเนาะ
ลาบก้อยแล้วก็อันนั้นนำพี่ตั้ม พวกแหนมพวกหม่ำนะ
อืม
กระเทียมสด อืม เข้าท่าจ้ะพี่น้อง
หาปันเร็วเนี่ย
แม่น เข้าท่าปานเรือ ผู้ใดมักจวดก็ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
ผู้ใดมักจอยกับวิสกี้ขาวบ่
<laughs> เมนูแบบว่า
อืม
อาหารสิงโตเนาะ อืม
ลูกโดดไหม อืมกรอบแฮง
กัดแล้วโดดไหมลูกโดด <laughs>
ลูกโดดไง
กินแล้วโดด
อืมก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้อง แล้วมวยก็ได้
อืม มาซื้อปูไข่ดองพี่น้อง ก็เลยอั่น
อัน
บอกพี่ตั้มอยากขอกินก้อยด้วยนะว่าซั่น หิวข้าว
ครบปีที่เราไปกรุงเทพได้นี่
แม่นบ่
เราไปยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละ
เอ้า ไปที่ว่า
อืม
ไปกินส้มตำไอ้โจโจ้น่ะบ่ เอ้าอีหลีบ่
อืม อืม ครบปี
ลืมเลยนี่
แต่เห็นภาพบางแดงไปขึ้นรถไฟอ่ะ
มันมันไม่แจ้งเตือน อ้าวเหรอ
อืม
ไปกับพี่กี้เนาะ ไปหาพี่กี้
เป็นสะพานรักเลยไง
อือหือ
เป็นสะพานพระรามเก้าวะ
แม่ซื้อเลยนี่
หืม
อืม
ต้มไก่คลิปแรกต้มไก่ดอก
อืม ไม่ อันนั้นมันหน้าหนาวเด้พี่ตั้มต้มไก่
ที่แรกต้มไก่ใช่ ก่อนไงสมมติประมาณช่วงเดือนพฤศจิ ธันวา ก่อนเราจะไป
ช่วงนั้นฮิตเนาะพี่ตั้มเนาะต้มไก่เป็นตูพี่น้อง
ไม่เมาเศร้าจ้ะ
สด
แม่
สดก็ว่างสอน
กินใบ ตึงเลยหายทวนเลย
ใช่ไหม ที่ว่านี้ไปนอนน่ะบ่
อืม
จำได้จำได้
ไม่บอกยังกับหัวแล้วเนาะ หมวยบอกว่าถึงศาลศาลพระภูมิมาติ
มื้อนั้น <laughs> เออ
หัว หัว
ขี่รถไปเห็นศาลพระภูมิบัดนี้ไฟมันเป็นคือจั่งเขาเอิ้นไฟหยังก่อไฟกระพริบบ่
อืม
บัดทีนี้อยู่ซื่อๆก็จอดหัว
มันไม่ใช่ไปมันไม่ใช่ศาลพระภูมิมันเป็นทางเข้า
ไม่ไฟกระพริบอยู่ศาลพระภูมิ
เออทางเข้า ทางเข้า
บ่
แล้วหมวยบอกว่า ทางเข้าที่พักทำไมมันเหมือนศาลพระภูมิจังเลย
ไฟน่ะแหมมันเป็นสีเขียวๆพากันหัวบัดนี้แค่นี้ก็ขำขำจนขำจนเจ็บท้องอะพี่น้อง
อืม หัวจนกิดหัวจนกิดนะ ต้มไก่ใส่ ใบสมุนไพรนะ
สมุนไพร
แต่นี่บ่เขาเอิ้นว่ามันแสบบางทีบ่ได้สดน้ำมาหั่น
แม่น
ตอนก็บ่เหลือ กินกันอยู่จักคนสี่คนเนาะ
แม่น แต่ว่าแซ่บอีหลีมื้อนั้น
บอกแซ่บๆติ <laughs> อุ๊ยแต่ว่า เราก็ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเขาได้แต่งงานกันแล้ว
โอ้ย โสดโสดพี่น้องยังโสดอยู่
หืม
ยังโสดอยู่
จริงมั้ย
โสดอยู่อะไรก็ไม่ได้ด้วยนี่ ไม่ผู้ชายเขาบอกว่ายังไม่ได้พูดว่าแต่งงานเพราะว่ามันยังไม่ได้แต่งงาน
อะไร เขาไม่มาเป็นแฟน
เออ เออมีแฟนน่ะแม่นอยู่เพราะว่าอ่ะ เขาย้านพี่น้องเข้าใจผิด
อืมต่ำลงคลิปไปแต่พี่น้องก็ต้องเข้าใจว่า <laughs> ต่ำก็หยอกแต่คลิปแรกเท่าคลิปเนี่ย
แต่ว่าพี่น้องหาผู้อ่านเพิ่นก็เห็นอยู่เนาะพี่ตั้มเนาะ
แม่น
พี่บ่าวแดงนั่นย้านย้านแบบว่า
อย่างเขาเสียหายป่ะ
อืม
ไม่เสียหายเราก็บอกอยู่
ไอ้แกแกพูดนะแกบอกว่าพูดในคลิปแกนะ
อืมอืม
ว่าเออเป็นแฟนกันลังซี่
เป็นแฟนเป็นแฟนพี่น้องค่ะเป็นแฟนกัน ไว้เพิ่นขึ้นออฟฟิศใหม่เด้อ
อืม
ในช่องเอ้า
ออฟฟิศอัน
ในช่องดำคือกัน
เออออฟฟิศหลังน้อยๆพี่น้อง อันพอได้อันเอาไว้แบบว่าแพ็กไว้จับนะ
ไงลูก
อืม
มันกินไม่ได้นะมันดิบนะลูกเนาะ
อืม
อยากกินอยากกินอะไร
ดิบ
แตงโอเคไปกินแตงไป
เผ็ดด้วยนะพี่น้อง
ไม่เผ็ดเดี๋ยวกินเลย
โทษนะ
ทำฟัง
อ้าวฟัง อืมอร่อยมาก ควายคือแซ่บค่ะ
แซ่บ แซ่บ
ขออนุญาตเด้อมาละมาละ
เอาเลย
กินนำกันยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง
หนาผิวก็แดงค่ะ ไฟเนาะ
ไฟไฟตากแดดเยอะหรือเปล่า
อืมเป็นคนที่แบบมีเลือดฝาด
เลือดฝาดดีแห้ง ยามใดก็ยามนั้น
<laughs> จักบ้ากบมัว
ว่าแต่แรงมากก็แดงโดด ว่าแต่แรงมากก็แดงโดดเนาะ อืม
พอมวยกระแดงเลย อุ้ยแต่ว่าผักอันนี้อร่อยนะมวยเนี่ย
อืมแบบ มันหอม
อ่ะอันนี้
อันนี้อันเดียวกันบ่
อืม
มันคืออะไรคะแม่
ไม่รู้เลยลูกแม่เดี๋ยวแม่จะถามให้ท่านผู้ชมให้
อืม
ผักอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ชิมหน่อยได้ไหมคะ
ขอชิมหน่อยได้ไหมคะวาสันอุ้ยหนาหักแห้ง
อะลูกอ่ะ โอเค
จริง
ริบบินกินผักเก่งเนี่ย
thank you สัน thank you
ยู
หนูจะขึ้นปหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง บอกน้าหน่อยว่ามันเป็นยังไงหอมไหม ขมไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อืม
อืม อืม
อืม ผักเมงเนาะเห็นมันเป็นอะไรสืบทอดเอามา
แม่โจดได้ไปต่ำพักแผ่วเนี่ย
เออ ผักเมงเขาอ่อนเนาะ
<laughs> ข่าวฟังเออผักติ๋วก็เป็นตาเอามากินได้เด้
อ้าวมักจิ๋วหรือผักเมงเนี่ย
ไม่อันนี้ผักเมกแต่หมายถึงว่าผักติ๋วอะก็น่าจะเอามากินได้เนาะมันมันสมๆนิดนึงมันมอ
เอามาผักเมงผักเมง อืม
เข้ากันอยู่เด้ งามผักติ๋วนะพี่น้องงามเนี่ย ต้มใส่ปลาคอต้มใส่แบบ เอามาซุปต้มใส่อ่าไข่มดแดงอืม
ใส่ไข่มดแดง
เขาทา
แดงน้ำใหม่มากินนะ
อืม เดี๋ยวเอามาให้
กลับแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ
น้ำชานะคะ แค้นเข้าต้องกินน้ำชา
อืมแค่น แค่นเข่าเอ้า อิ่มแล้วเด้นิดนิดนึงแต่ว่า
แซ่บแห้งเนาะ
กะ บ่อิ่มแห้งปานใดแต่ว่าถ้ากินคลิปตามน้ำพี่น้องเอ้ามื้อนี้
เพราะไอ้หมวยมากอะได้ถ่ายกันสองคลิป
แม่นไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าไอ้บางคนก็ถามมา อันน้องตั้มคือบ่เห็นมาน้ำหาไอ้หมวยคือบ่เห็นมาเนาะเนี่ยหมวยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม จริงๆกับแบบเจอกันบ่อยเด้พี่น้องหมายถึงว่าแต่บางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเรานั่งกินกันเล่นๆ
อืม ไม่ได้ถ่ายคลิป เราก็นั่งกินบางทีมันมันแบบคือไปเข้าอย่างกับภาพตัดก่อนเอามันแบตเบิดก่อนโอ้ยบ่แม่น <laughs>
ภาพตัด
มันภาพตัดก่อนก็เลยบ่ค่อยได้นั่งกินกันไปได้เนาะแต่ว่า
แม่น กะไปมาหาสู่กันคือเก่าพี่น้อง
คือเก่าน้องขายหยังกะอุดหนุนหยังกะคือ support กันตลอดเพราะว่าเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ คือเก่า อืม เอ้ามื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆเนาะมาฝากพี่ตอนน้องมากินกับพี่สาวคนสวยเด้อค่ะมื้อนี้อ่ะถ้าผู้ใดอ่า
แม่น
อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจ ขนมจีนตั้มมี่หิวข้าวปูไข่ดองเนาะจ้ะร้านอื่นไข่แน่นๆร้านนี้
ไข่เค็มร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย
โอ้ยหยอกมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มหลายๆเด้อจ้ะอีกเทื่อนึงแล้วก็คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพากันกินสดรวดเว้าม่วนเว้าหลายจังไดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยแล้วก็พี่ตั้มนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ